นี่คือรูปหล่อพระภิกษุณี 52 องค์ แห่งเดียวในโลก ให้มาขอพรเกี่ยวกับความสำเร็จในหน้าที่การงาน ให้เกิดความเมตตามหานิยม ผู้คนรักใคร่ ในสมัยพุทธกาลนั้น แรกเริ่มเดิมที พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้มีพระภิกษุณีได้ แต่ต่อมาพระมหาประชาบดีโคตมีเถรี ผู้เป็นน้าและเป็นมารดาเลี้ยงของพระพุทธองค์ มีความศรัทธาอยากจะออกบวชเยี่ยงพระภิกษุ ได้มาทูลขอต่อพระพุทธเจ้าถึงสามครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล จนกระทั่งพระอานนท์ได้มาทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงพิจารณาใหม่ว่าให้บวชได้ แต่ต้องยึดหลักและปฏิบัติตามครุธรรมแปดประการ และต้องถือศีล 311 ข้อ ดังนั้นการที่จะได้เป็นพระภิกษุณีได้นั้น จึงต้องอาศัยความศรัทธาอย่างแรงกล้า และมีความเพียรยิ่งกว่าพระภิกษุสงฆ์ เพื่อที่จะบรรลุธรรม เล่ากันว่าผู้ที่มากราบไหว้ขอพรที่เป็นสตรีหรือผู้หญิง จะสัมฤทธิ์ผลได้โดยง่าย